โค้งนั้นตั้งอยู่ริมถนนสายหลักที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านเล็กๆกับเมืองใหญ่โค้งนี้ขึ้น ชื่อในหมู่ชาวบ้านว่าอันตรายมาก หลายปีที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนกลายเป็นเรื่องเล่าขานในชุมชน ชาวบ้านมักจะเล่าว่าโค้งนี้มีผีตายโหงสิงสถิตอยู่หลายคน ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดและอุบัติเหตุซ้ำซากกันไปจนไม่มีใครกล้าขับรถเร็ว บริเวณนั้นชาวบ้านจึงร่วมมือกันสร้างศาลไม้เล็กๆไว้ริมโค้งเพื่อบูชาผีเหล่านั้น ศาลไม้ทำด้วยไม้เก่าผุพัง แต่ชาวบ้านก็ใส่ใจดูแลอย่างดีทั้งจุดธูปเทียนและนำดอกไม้สดมากราบไหว้เพื่อ ขอให้ผีที่อยู่ตรงนั้นสงบ และไม่ทำร้ายผู้คนที่ผ่านไปมาในยามค่ำคืน ทุกครั้งที่ค่ำลงจะมีแสงเทียนสว่างไสวจากศาลไม้ริมถนนบรรยากาศรอบๆโค้งมัก จะเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดบางครั้งเสียงลมพัดผ่านใบไม้ทำให้เกิดเสียงคล้ายเสียงคนพูดคุยกันเบาๆเสียงสะท้อนจากศาลไม้เหมือนมีคนอยู่แต่พอหันไปดูกลับไม่พบใครสักคนผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมักเตือน ให้ระวังและให้เคารพศาลไม้ไว้เพื่อความปลอดภัย บางครั้งก็มีรถชะลอความเร็วและทำท่าขอโทษก่อนผ่านโค้งเหมือนรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งกำลังจับตามอง ลินหญิงสาวคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หมู่บ้านเล็กๆใกล้โค้งนั้นได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับศาลไม้ และผีตายโหงในโค้งนี้แต่เธอก็ยังไม่เชื่อเพราะเธอเป็นคนทันสมัย และไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีหรือความเชื่อโบราณใดๆเธอมักจะขับรถผ่านโค้งนี้ไปทำงานทุกวัน โดยไม่เคยชะลอหรือสนใจอะไรแต่วันหนึ่งเมื่อค่ำคืนมาถึงขณะขับรถกลับบ้านผ่านโค้งนั้นเธอรู้สึกได้ถึงความแปลกประหลาดบางอย่างลมที่พัดมากระทบตัวรถเหมือนเย็นเฉียบกว่าปกติ และเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างถนนแต่พอเงยหน้ามองก็ไม่เห็นใครเลย ลินพยายามไม่คิดมากและเร่งเครื่องผ่านโค้งไปโดยเร็วแต่หัวใจเธอก็เต้นแรง และมีความรู้สึกไม่สบายใจซ้ำๆหลังจากนั้นในคืนถัดไปลินได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้โค้งและได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับศาลไม้ที่ชาวบ้านตั้งไว้เพื่อบูชาและป้องกันไม่ให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นซ้ำชาวบ้านบอกว่าศาลไม้แห่งนี้ไม่ได้แค่เป็นสัญลักษณ์เท่านั้นแต่ยังเหมือนกับการเคารพและขอให้ผีเหล่านั้นสงบและไม่สร้างความเดือดร้อน ลินเริ่มรู้สึกว่าความเชื่อเหล่านี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า เพราะเมื่อคืนนี้เองเธอก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจับตามองอยู่ริมโค้งแต่เธอก็ยังไม่แน่ใจ และอยากลองพิสูจน์ด้วยตัวเองเธอจึงตัดสินใจกลับมานั่งอยู่บริเวณศาลไม้ในคืนหนึ่ง พร้อมไฟฉายและกล้องถ่ายรูปหวังจะเก็บหลักฐานอะไรบางอย่างที่พิสูจน์ได้ว่าไม่มีอะไรน่ากลัวแต่ค่ำคืนนั้นกลับเงียบสงบผิดปกติไม่มีเสียงลมไม่มีเสียงคนพูดคุย และไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อย่างไรก็ตามลินยังคงรู้สึกถึงความวังเวงและความอึดอัดใจไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรแต่เธอก็ไม่ได้เลิกสนใจและคิดว่าสักวันเธอจะได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับโค้งนี้และศาลไม้ริมถนนนั้นแม้จะเป็นเพียงเรื่องเล่าเก่าแก่ของชาวบ้านแต่ก็ทำให้โค้งนั้นมีความหมายและความสำคัญมากกว่าโค้งธรรมดาทั่วไปในสายตาของคนในหมู่บ้าน เรื่องราวของศาลไม้ริมโค้งที่เต็มไปด้วยความเชื่อความหวังและความหวาดกลัวยังคงดำเนินต่อไปในยามค่ำคืนที่เงียบสงบและเต็มไปด้วยความลึกลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงได้รับคำสั่งให้เคลียร์พื้นที่ริมถนนโค้งอันตรายที่ชาวบ้านตั้งศาลไม้ไว้เพราะขวางทางจราจรและกีดขวางการมองเห็นบนถนนในตอนเช้าของวันนั้น เจ้าหน้าที่ทีมงานพร้อมรถยนต์และเครื่องมือเดินทางมาถึงโค้งซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านบูชาผีตายโหง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดกับเพื่อนร่วมงานว่าศาลไม้นี้เกะกะมาก และควรถูกย้ายไปอยู่ที่อื่นเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนโดยไม่มีการเตือนชาวบ้านล่วงหน้าเลย เจ้าหน้าที่เริ่มรื้อศาลไม้ด้วยความรวดเร็วไม้ที่ทำจากไม้เก่าผุพังถูกแยกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและถูกย้ายไปเก็บไว้ในรถบรรทุกระหว่างนั้นชาวบ้านที่ผ่านไปมาเห็นเหตุการณ์ก็แสดงสีหน้ากังวลและบางคนก็พยายามเข้ามาขัดขวางแต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะทำตามคำสั่งโดยไม่ฟังเสียงคัดค้านเสียงชาวบ้านที่พยายามอธิบายถึงความสำคัญของศาลไม้และขอให้หยุดการรื้อถอนถูกกลบด้วยเสียงเครื่องมือทำงานและรถยนต์ที่บรรทุกไม้เก่าหมดแล้ว เมื่อศาลไม้ถูกรื้อถอนจนเกลี้ยงบริเวณโค้งกลายเป็นพื้นที่โล่งกว้างที่ไม่เหมือนเดิมเลยชาวบ้านบางคนยืนมองด้วยความรู้สึกเสียใจและหวาดกลัวเพราะเชื่อว่าการเอาศาลไม้ไปจะทำให้เกิดสิ่งไม่ดีขึ้นกับโค้งนี้ในขณะที่เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงต่างพูดคุยเรื่องการปรับปรุงถนนและความปลอดภัยซึ่งตรงกันข้ามกับความเชื่อของชาวบ้านค่ำคืนนั้นเมื่อความมืดคืบคลานลงมาบนโค้งอันตรายบรรยากาศกลับเงียบสงัดผิดปกติเสียงลมที่เคยพัดผ่านใบไม้ดูเหมือนจะเงียบไปชั่วขณะลินผู้หญิงสาวที่เคยสนใจเรื่องราวของศาลไม้และโค้งนี้ก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติขณะขับรถผ่านโค้งเสียงเครื่องยนต์รถเธอดังก้องไปทั่วแต่บรรยากาศรอบข้างกลับเย็นเฉียบจนทำให้เธอขนลุกไหวลินหยุดรถชั่วครู่และมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง รถลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงที่ผ่านโค้งในคืนเดียวกัน ก็พบกับสิ่งแปลกประหลาดขณะขับรถไปตามเส้นทางในโค้งไฟหน้ารถส่องไปเจอเงาคนยืนอยู่กลางถนนรถ จึงเบรกอย่างกระทันหันเสียงยางรถเสียดสีกับพื้นถนนดังชัดเจน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบกลับไม่พบใคร และไม่พบร่องรอยการชนใดๆ แม้แต่รอยบุบที่รถทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไม่มีสิ่งผิดปกติที่อธิบายได้แต่ที่หน้ารถมีรอยเท้าเปียกเป็นวงกลมล้อมรอบรถนั้นเป็นเรื่องที่ทำให้เจ้าหน้าที่ขนลุก ข่าวเหตุการณ์นี้แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านหลายคนรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นบางคน เริ่มพูดคุยกันเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับผีตายโหง และศาลไม้ที่ถูกรื้อถอนออกไปชาวบ้านบางคนเล่าว่าเมื่อศาลไม้ยังอยู่พวกเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แปลกประหลาด หรืออุบัติเหตุในโค้งนี้มาก่อนแต่หลังจากรื้อศาลไม้โค้งนี้กลับเหมือนถูกสาป และมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นแต่รับรู้ได้คอย จับตามองและสร้างความหวาดกลัว ลินกลับมานั่งที่ศาลไม้เดิมแต่ตอนนี้ ไม่มีอะไรเหลืออยู่เธอหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพบริเวณโค้งด้วยความรู้สึกหนักใจ และหวาดหวั่นเธอคิดถึงเรื่องราวที่ชาวบ้านเล่า และสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้เธอเริ่มรู้สึกว่าความเชื่อและศรัทธานั้นมีความหมาย และสำคัญกับคนในชุมชนมากกว่าที่เธอเคยคิดไว้มากมาย โค้งที่เคยเงียบสงบและปลอดภัยกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ และความหวาดกลัวเพียงแค่การรื้อศาลไม้ที่ชาวบ้านตั้งใจไว้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล รถลาดตระเวนแล่นผ่านโค้งอันตรายอย่างช้าๆภายในรถมีเจ้าหน้าที่สองคนที่กำลังตรวจสอบความเรียบร้อยของถนนยามค่ำคืนไฟหน้ารถส่องสว่างไปบนผิวถนนเปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งตกผ่านไปไม่นานเสียงเครื่องยนต์เบาๆท่ามกลางความเงียบสงัดรอบตัวเจ้าหน้าที่คนขับซึ่งชื่อว่านายสมชายบอกกับเพื่อนร่วมงานว่าโค้งนี้ไม่เคยทำให้เขารู้สึกสบายใจแม้จะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตามเพื่อนของเขาเองก็กระตือรือร้นแต่ก็มีความกังวลบางอย่างซ่อนอยู่ในสายตา ขณะที่รถเคลื่อนเข้าสู่โค้งอย่างระมัดระวังนายสมชายเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงกลางถนนอย่างชัดเจนแสงไฟหน้ารถส่องไปโดนแต่เมื่อเขาเบรกทันทีรถก็หยุดกระทันหันเสียงยางเสียดสีกับพื้นถนนดังชัดเจนแต่ทันทีที่ทั้งสองเจ้าหน้าที่ลงจากรถเพื่อสำรวจพื้นที่กลับไม่พบใครเลยไม่มีร่องรอยการชนไม่พบสิ่งใดที่บ่งบอกว่าเพิ่งมีใครผ่านมาหรือประสบเหตุแม้แต่รอยบุบหรือรอยขีดข่วนที่รถก็ไม่มีเลย เจ้าหน้าที่ทั้งสองรู้สึกแปลกใจและหวาดกลัวในเวลาเดียวกันสมชายจึงเรียกให้เพื่อนร่วมงานถ่ายภาพบริเวณรอบๆเพื่อเก็บหลักฐานขณะเดียวกันพวกเขาก็พบรอยเท้าเปียกที่ปรากฏเป็นวงกลมรอบรถลาดตระเวนรอยเท้าเหล่านี้ไม่ใช่รอยเท้าปกติแต่เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เดินวนไปรอบๆรถหลายรอบและทุกครั้งที่รอยเท้าอยู่บนพื้นก็มีความชื้นเปียกปรากฏชัดเจนรอยเท้าดูเหมือนจะไม่ได้มาจากคนปกติ และไม่มีใครในทีมงานยอมรับว่ารอยเท้าเป็นของตัวเอง ความหวาดกลัวและความสงสัยเพิ่มขึ้น เจ้าหน้าที่ทั้งสองได้แจ้งเรื่องราวแปลกประหลาดนี้ไปยังผู้บังคับบัญชา และในหมู่บ้านใกล้เคียงข่าวลือเรื่องผีที่เกี่ยวข้องกับโค้งและศาลไม้ที่ถูกรื้อถอน เริ่มถูกพูดถึงอีกครั้งผู้คนในชุมชน เริ่มระมัดระวังมากขึ้น และหลายคนเริ่มบอกเล่าประสบการณ์แปลกๆที่เจอในบริเวณโค้งไม่ว่าจะเป็นเสียงเดินบนถนนเสียงคนพูดคุยเบาๆหรือแม้แต่แสงไฟเล็กๆที่ส่องออกมาจากจุดที่เคยตั้งศาลไม้ ลินผู้หญิงสาวที่สนใจเรื่องราวเหล่านี้ และพยายามเก็บหลักฐาน เพื่อพิสูจน์สิ่งที่เกิดขึ้นรู้สึกว่าความลี้ลับของโค้งนี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเธอตัดสินใจพูดคุยกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพบว่าเจ้าหน้าที่หลายคนที่เคยทำงานในพื้นที่นี้ต่างก็เคยพบเจอสิ่งประหลาดที่อธิบายไม่ได้ และไม่มีใครกล้าเล่าต่ออย่างชัดเจน คืนหนึ่งลินกลับมายืนที่โค้งริมถนนที่เคยตั้งศาลไม้ ด้วยความรู้สึกหวาดหวั่นและอยากรู้ความจริงเธอหยิบกล้องและอุปกรณ์บันทึกเสียงออกมาเพื่อเก็บหลักฐาน แต่ระหว่างที่เธอกำลังตั้งกล้องอยู่นั้น เองเธอก็ได้ยินเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นราวกับมีคนกำลังสื่อสารอยู่ใกล้ๆเสียงเคาะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ และทำให้หัวใจของลินเต้นแรงขึ้นอย่างที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน เสียงเคาะและบรรยากาศที่แปลกประหลาดทำให้ลินรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังพยายามติดต่อ หรือส่งสัญญาณออกมาแต่เธอก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันคืออะไรหรือทำไมถึงเกิดขึ้นที่โค้งนี้ความหวาดกลัว และความอยากรู้อยากเห็นผสมผสานกันในใจของเธอจนทำให้เธอไม่สามารถละสายตาจากโค้งนั้นไปได้แม้แต่ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด เรื่องราวความลี้ลับของโค้งอันตรายและเงาลึกลับที่ปรากฏกลางถนนยังคงเป็นปริศนา และทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องตั้งคำถามถึงความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้อง หลังเหตุการณ์ประหลาดเหล่านี้ว่ามันเกี่ยวข้องกับผีตายโหง และศาลไม้ที่ถูกรื้อถอนหรือไม่ เจ้าหน้าที่ทั้งสองกลับมารวมตัวกันที่จุดพักรถหลังจากเหตุการณ์แปลกประหลาดที่โค้งเจ้าหน้าที่สมชัยยังคงรู้สึกไม่สบายใจ และหวาดกลัวเรื่องรอยเท้าเปียกที่เป็นวงกลมรอบรถลาดตระเวนที่แม้จะพยายามอธิบายด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็ไม่สามารถหาเหตุผลที่ชัดเจนได้ในขณะนั้น พวกเขาตัดสินใจกลับไปตรวจสอบโค้งอีกครั้ง พร้อมอุปกรณ์บันทึกเสียงกล้องถ่ายภาพและเครื่องมือวัดความชื้นเจ้าหน้าที่ทั้งสองคน และทีมงานได้เดินสำรวจพื้นที่อย่างละเอียดรอบโค้งพวกเขาพบว่ารอยเท้าเปียกที่เป็นวงกลมรอบรถลาดตระเวนยังคงปรากฏอยู่และบางรอยก็เริ่มจางลงแต่ก็ยังเห็นได้ชัดเจน เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องมือวัดพบว่าพื้นที่ที่มีรอยเท้าเปียกมีความชื้นสูงกว่าบริเวณอื่นมาก ในขณะที่กำลังสำรวจเจ้าหน้าที่พบว่ารอยเท้าเหล่านั้น ไม่ได้เป็นรอยเท้าของคนธรรมดาแต่มีลักษณะคล้ายรอยเท้าของสัตว์ประหลาดบางอย่างที่ไม่เคยมีข้อมูลในพื้นที่นี้มาก่อน เจ้าหน้าที่เริ่มถ่ายภาพ และบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดเพื่อส่งไปยังผู้เชี่ยวชาญแต่ก่อน จะจากไปพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่มาจากทิศทางของโค้งเสียงนั้นคล้ายเสียงคนเรียกชื่อบางคนแต่ก็ไม่ชัดเจนพวกเขาหันไปมองแต่ก็ไม่พบอะไร คืนถัดมาชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงต่างก็พูดถึงเรื่องราวรอยเท้าเปียกและเสียงลึกลับที่ดังมาจากโค้งหลายคนเล่าว่าเคยได้ยินเสียงคล้ายคนเดินบนถนนตอนกลางคืนและบางครั้งก็เห็นแสงไฟเล็กๆลอยอยู่รอบๆจุดที่เคยตั้งศาลไม้ชาวบ้านเริ่มกลัวกันมากขึ้นและบางคนถึงกับไม่กล้าเดินผ่านโค้งหลังเวลาค่ำคืน ลินยังคงเก็บข้อมูลและบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอพยายามคุยกับผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน เพื่อถามถึงประวัติความเป็นมาของโค้งและศาลไม้ ซึ่งผู้ใหญ่บางคนเล่าว่าศาลไม้เป็นเหมือนเครื่องหมายเตือน และเป็นที่สิงสถิตของผีตายโหงที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุบนโค้งนี้ชาวบ้านเชื่อว่าการตั้งศาลไม้เป็นการเคารพและขอร้องให้ผีเหล่านั้นสงบแต่เมื่อศาลไม้ถูกรื้อถอนสิ่งที่เคยสงบจึงกลับมาปั่นป่วนอีกครั้ง ในคืนหนึ่งขณะที่ลินยืนอยู่บริเวณโค้งพร้อมกล้องและเครื่องบันทึกเสียงเธอได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วเบาและเสียงคนพูดคุยกันในลักษณะเร่งรีบเหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้องเสียงนั้นมาจากบริเวณที่เคยตั้งศาลไม้ซึ่งตอนนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่ลินรู้สึกขนลุก และตัดสินใจถ่ายวิดีโอเสียงกรีดร้องและเสียงพูดคุยนั้น เริ่มดังขึ้นอีกครั้งจนชัดเจนและน่ากลัวมากขึ้น เธอพยายามตั้งสติและเดินตามเสียงไปแต่เสียงนั้นกลับหายไปในทันทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอรู้สึกว่าความเงียบกลับมาปกคลุมโค้งอีกครั้งแต่ในใจเธอก็ไม่อาจลืมเหตุการณ์นั้น ได้ความรู้สึกหวาดหวั่นและสงสัยยังคงครอบงำเธอ เรื่องราวของโค้งอันตรายและรอยเท้าเปียกลึกลับยังคงเป็นปริศนา และความหวาดกลัวในหมู่บ้าน ไม่ได้ลดน้อยลงชาวบ้านยังคงเฝ้าระวังและหวังว่าสักวันหนึ่งจะเข้าใจความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่จนถึงตอนนี้ความลี้ลับก็ยังคงอยู่กับโค้งนั้นและทำให้ทุกคนต้องระวังตัวอยู่เสมอ หลังจากเหตุการณ์แปลกประหลาดที่โค้งเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวง และชาวบ้านยังคงหวาดกลัวกันอย่างหนักลิน ซึ่งเป็นผู้หญิงสาวที่สนใจเรื่องราวลี้ลับของโค้งนี้ก็ยังไม่ยอมแพ้เธอคิดว่าความจริงต้องถูกค้นพบและเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นแค่เรื่องบังเอิญเธอจึงตั้งใจรวบรวมข้อมูลสอบถามชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่เคยผ่านโค้งหรือมีประสบการณ์แปลกๆลินพบว่ามีเรื่องราวเก่าแก่เกี่ยวกับโค้งนี้ที่ไม่มีใครพูดถึงอย่างเปิดเผยหลายสิบปีก่อนโค้งนี้เคยเป็นจุดเกิดอุบัติเหตุรุนแรงหลายครั้งและผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่มีทางออกหรือถูกรถชนจนเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจชาวบ้านเชื่อกันว่าผีของผู้เสียชีวิตเหล่านั้นยังสิงสถิตอยู่ในโค้งเพื่อปกป้องและเตือนคนที่ขับรถผ่าน เมื่อศาลไม้ถูกรื้อถอนออกไปเหมือนกับว่าความสงบที่เคยมีถูกทำลายความกลัวและความสับสน ก็เริ่มครอบคลุมพื้นที่นี้แทนชาวบ้านหลายคนเริ่มพูดถึงการตั้งศาลไม้ขึ้นมาใหม่ แต่เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงยังคงยืนยันว่าโค้งต้องปลอดภัย และไม่ควรมีสิ่งใดมากีดขวางสายตาผู้ใช้ถนน ลินตัดสินใจรวบรวมกลุ่มชาวบ้านที่เชื่อและร่วมมือกันทำพิธีเล็กๆ เพื่อขอความสงบ และความปลอดภัยในโค้งนี้เธอจัดเตรียมธูปเทียนและดอกไม้สดตามแบบประเพณีและขอให้ชาวบ้านเข้าร่วมพิธีด้วยความศรัทธา ในคืนหนึ่งที่ลมพัดเบาๆและท้องฟ้ามีดาวพราวไพรลินและชาวบ้านรวมตัวกันบริเวณโค้งจุดธูปเทียนและสวดมนต์ขอให้ผีตายโหงที่สิงสถิตในโค้งนี้สงบ และไม่ก่อเหตุร้ายใดๆเสียงสวดมนต์และเสียงลมผสมผสานกันอย่างแปลกประหลาดทำให้บรรยากาศรอบโค้งดูนุ่มนวลและสงบลง หลังพิธีในคืนเดียวกันเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนที่เคยเจอเงาลึกลับและรอยเท้าเปียกตัดสินใจขับรถผ่านโค้งนั้นอีกครั้งคราวนี้ไม่มีเงาคนปรากฏขึ้นบนถนนไม่มีรอยเท้าเปียกล้อมรอบรถและไม่มีเหตุการณ์แปลกประหลาดใดๆเกิดขึ้นแม้แต่ลินเองก็รู้สึกถึงความสงบที่เข้ามาแทนที่ความหวาดกลัวก่อนหน้านี้ โค้งที่เคยเป็นปริศนาและแหล่งรวมความหวาดกลัวกลับกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนในหมู่บ้านรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นแม้ความลี้ลับจะยังคงอยู่แต่ความเชื่อและการเคารพศาลไม้รวมถึงความร่วมมือของชาวบ้านก็ช่วยให้โค้งนี้มีความสงบสุข เรื่องราวของโค้งและผีตายโหงไม่ได้จบลงด้วยความสยองขวัญแต่กลับเป็นบทเรียนของความเคารพในสิ่งที่ไม่สามารถเห็นและการเข้าใจความเชื่อของชุมชนที่มีส่วนทำให้เกิดความสงบ และความปลอดภัย